อุ๊ยไปไปทำไมเจ้ามีหมามาด้วยกันล่ะ นั่นหมาอะไรล่ะ
นี่ก็คือหมาชิบะ นี่ข้าเก็บได้นะตัวเนี้ย เดี๋ยวข้าจะพาไปสืบคดีด้วยกันวันนี้ไง วันนี้ข้าจะมีคู่หูเป็นหมาชิบะด้วยนะ ตั้งชื่อมาแล้วว่าเจ้าโปจิอ่ะ
ไปไปเจ้าเก็บได้จริงเหรอโหหมาดูดีขนาดเนี้ยน่าจะแพงน่าดูเลยอ่ะทำไมเป็นหมาที่หลงทางมาได้ล่ะ
ข้าล้อเล่นนะข้าไม่ได้เก็บมันได้หรอก คือข้าไปซื้อตัวลูกหมานี้มาเอง เพื่อจะให้มันช่วยในการสืบคดียังไงล่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะบอกนะว่าข้าได้หมานี้มายังไงอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูคดีแรกกันเลยดีกว่าไม่รอช้านะ คดีเมืองหลวงคดีต่อไป วันนี้มีถึง5คดีให้ทำเลยอ่ะ
ไปไปคดีแรกคืออะไรเหรอ
คดีแรกนะก็บอกว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยเป็นหญิงอายุ16ปีเองอ่ะ ลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียชีวิตนะ เฮงเง็กนะ ถูกกล่าวหาว่าฆ่าลิมคึงผู้เป็นลูกพี่ลูกน้อง แล้วก็พบศพของลิมคึงที่หน้าทางเข้าบ้าน ศีรษะหันเข้าตัวบ้าน เท้าเนี่ยหันออกไปนอกบ้านเลยอ่ะ ศพมีเลือดไหลนองไปทั่ว เมื่อพลิกศพดูก็เห็นรูที่หัวใจด้วย ไม่รู้ว่าคดีนี้แปลกยังไงนะ มีรูที่หัวใจด้วยอ่ะ ท่านเปาข้าพร้อมแล้วรับคดีแล้วเดี๋ยวจะไปดูคนร้ายให้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวสอบปากคำกันเลย ในคราวนี้คนร้ายก็เป็นผู้หญิงซะด้วยสิ เด็กอายุแค่16เองนะ ยังสาวมากอยู่เลยอ่ะ ไม่รู้ว่านางเนี่ยเกี่ยวข้องไงกับคนตายกันแน่นะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ข้าน้อยคารวะใต้เท้า ข้าน้อยมีความผิดอะไร
เฮงเง็ก เจ้าก็รู้ความผิดที่ตัวเองก่อใช่หรือไม่ ยอมรับสารภาพมาดีเถอะที่พี่ชายของเจ้าตายไปอ่ะ
ข้าน้อยไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ
เจ้าอ่ะฆ่าลิมคึงที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของเจ้าด้วยมือของตัวเองไม่ใช่หรือ ข้าพูดถูกหรือไม่
ใต้เท้า ข้าน้อยเป็นหญิงสาวที่อยู่แต่ในเรือน ไม่มีทางที่จะใจกล้าแล้วก็แรงเยอะ ขนาดที่จะไปฆ่าชายหนุ่มตัวโตกว่าตั้งเยอะได้
แม่นางเฮงเง็ก แต่ว่าข้ามีหลักฐานนะ หลักฐานมีทั้งหมด3อย่างคือกรรไกร1เล่ม เปื้อนเลือดมีอักษรของเง็กบนผู้ห้อยแสดงว่าต้องเป็นของแม่นางเฮงเง็กแน่ๆ อีกอันนึงก็คือผ้า1ผืน ผ้าธรรมดาที่มีคราบเลือดเปื้อนอยู่ และอีกอันก็คือกล่อง1กล่อง เมื่อเปิดเข้ามาในกล่องเนี่ยก็จะพบกับจดหมายรักที่ริมคึงได้เขียนถึงเฮงเง็ก เนี่ยจดหมายรักนี้ก็แสดงว่าลูกพี่ลูกน้องพี่ชายของนางเนี่ยแอบรักนางอยู่นะสิ แล้วก็ผ้า1ผืนนี่ที่มีคราบเลือดเนี่ยก็ยังไม่ได้บอกอะไรถึงคดีนะ ข้าว่าหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วก็คืออาวุธนะเป็นกรรไกรนี้แน่ๆเลยเนี่ย ของเจ้าใช่ไหมที่มันมีคราบเลือดเปื้อนอยู่อ่ะ ใช่อาวุธที่เจ้าใช้สังหารริมคึงหรือเปล่าเขาตายไปแล้วอ่ะ
คือข้า
ข้ามีจดหมายรักที่ริมคึงเขียนหาเจ้าตอนดูแลบ้านหลายฉบับ ซึ่งเก็บเอาไว้ในกล่องของใช้ของเจ้าด้วยนะ เขาเนี่ยชอบเจ้าใช่ไหมล่ะ เจ้าเนี่ยแอบอยู่กินกับเขาแบบลับๆหรือเปล่า ท่านพ่อท่านแม่ กลับมาบ้านเกิดก็ไม่คิดว่าริมคึงจะไปแต่งงานกับหญิงอื่นใช่ไหม เจ้าเลยโกรธแค้นแล้วฆ่าเขาใช่หรือเปล่า ถึงเจ้าจะเป็นหญิงสาวแต่ในเมื่อยามโกรธเลือดขึ้นหน้าขึ้นมาก็ไม่มีใครห้ามได้ พอข้าได้หลักฐานจดหมายนี้มาแล้วเนี่ยข้าก็ให้คนเนี่ยไปสืบค้นดูที่บ้านสกุลลิมนะ ก็พบว่ามีกรรไกรของเจ้าตกอยู่ตรงพุ่มไม้หลังบ้านด้วย เจ้าเป็นคนเข้าไปฆ่าเขาใช่ไหม
คือท่านใต้เท้าฟังก่อน
หลักฐานมัดตัวขนาดนี้เจ้ายังไม่ยอมรับผิดอีกงั้นเหรอแม่นาง
ความจริงก็คือวันนั้น ท่านพี่คนนั้นน่ะแอบย่องเข้ามาในห้องของข้า พูดคุยกับข้าด้วยหน้าตามีความสุข ว่าเขาอยากจะอยู่กับข้าไปนานๆ ข้าจึงตำหนิว่าอย่ามาทำตัวต่ำช้าน่าละอาย อย่ามาย่ำยีข้าอีก ใครจะนึกว่าเขาจะผลักข้าไปที่เตียง แล้วเขาก็ทำเรื่องบัดสีเช่นนั้นน่ะ บนเตียงข้ามีกรรไกรที่ตัดผ้าอยู่ด้วยพอดี ข้าจึงใช้กรรไกรนั้นแทงเขา ท่านพี่ร้องโอดโอยแล้วก็รีบออกจากห้องไป ข้าจึงรีบหาผ้ามาเช็ดคราบเลือด ระหว่างทางมายังห้องนอนจนสะอาด ข้าไม่นึกว่าข้าจะแทงเขาถึงตาย
ไม่ว่าอย่างไรการฆ่าคนก็เป็นความผิดร้ายแรงแม้แม่นางจะป้องกันตัว
แต่ข้าไม่เสียใจสักนิดที่ได้กำจัดคนไร้ศีลธรรมผู้นี้ไป เขาสมควรได้รับการชดใช้ ใต้เท้าจะนำตัวข้าไปลงโทษก็ไปเถอะ
ขอโทษด้วยนะแม่นาง ข้าต้องจับแม่นางแล้วล่ะ ท่านเปาข้าจับแม่นางแล้ว แม่นางน้อยนี่น่าสงสารจริงๆ พี่ชายนางพยายามจะทำร้ายนาง นางก็เลยต้องต่อสู้ปกป้องตัวเองยังไงคดีนี้อาจจะมีทางออกได้ อาจจะลดหย่อนโทษให้ได้เพราะนางป้องกันตัวนะ แต่นางฆ่าคนก็ต้องเป็นโทษหนักอยู่แล้ว จริงไหมล่ะเจ้าโปจิ
ไปไปโปจิน่ารักจังเลยตกลงเจ้าได้หมาตัวนี้มาจากไหนหรอข้าอยากรู้จังอะไปเอาหมามาจากไหน
ถ้าเจ้าอยากรู้ข้าก็จะบอกให้ก็ได้นะ ก็ในตอนนี้ในเกมเขามีขายหมากันด้วยอะดิ หมาชิบะแบบเนี้ยผจญภัยในยุทธภพไปพร้อมกับน้องหมาได้เลย เครื่องประดับหลังสุดน่ารัก เปิดขายตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 9 ธันวาคมนี้เพียง 30 บาททองต่อถุงเท่านั้นน่ะ สุ่มเปิดการันตีได้รับใน100ถุงก็ได้แล้ว ถ้าอยากได้หมาแบบนี้ไปช่วยทำคดีหรือไปช่วยทำอาชีพต่างๆในเกม รวมถึงไปต่อสู้กับเพื่อนๆด้วยเนี่ย ทุกคนก็ไปกดซื้อกันได้นะ สุ่มนิดเดียวก็ได้แล้วล่ะน้องหมาน่ารักอ่ะไม่แน่ว่าเจ้าเปิดไม่กี่ถุงอาจจะเจอหมาแบบนี้เลยก็ได้นะ แล้วต่อไปก็มีคดีอีก 4 คดีที่ข้าต้องทำนะ เป็นคดีผู้หญิง2แล้วก็ผู้ชาย2เลยอ่ะที่เป็นผู้ต้องหาในครั้งนี้ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผู้ต้องสงสัยเป็นใครกันบ้าง ข้าเปลี่ยนชุดแล้ว คดีเนี่ยเป็นอีก2คดีก็คือเป็นผู้หญิงนะ มาดูอีกคดีหนึ่งเลยดีกว่านะ เป็นคราวนี้เป็นผู้หญิงอายุ 19 ปีอ่ะ นางชื่อว่าลิมงวยกอนะ ถูกสงสัยว่าสังหารทั้งตระกูลลิ่วนะ เพื่อล้างแค้นที่พวกเขาทอดทิ้งแม่และนางเมื่อหลายปีก่อนนะ นับว่าน่ายินดีที่คุณชายตระกูลลิ่วอ่ะซึ่งเป็นตระกูลใหญ่ของเมืองแต่งงานทว่าทั้งตระกูลก็ถูกวางยาพิษแล้วก็ตายยกครัวเลย งานมงคลเนี่ยก็เลยกลายเป็นงาน ว่ามงคลไปเลยอ่ะทำไมน่ากลัวขนาดนี้อ่ะโดนฆ่าทั้งตระกูลเลยเหรอส่วนผู้ต้องสงสัยอีกคนหนึ่งที่อาจจะเป็นผู้ต้องหานะก็คือแม่นางอายุ16ปีเป็นคณิกาในหอโคมเขียว ชื่อว่ายูอิงนะนางถูกกล่าวหาว่าฆ่าคนค้าม้าตังต่งนะพ่อค้าม้าตังต่งเนี่ยเสียชีวิตอย่างประหลาดในหอสุขสันต์เลยเมื่อชันสูตรศพก็พบว่าเขาถูกฆ่าตาย ตังต่งมีนิสัยหื่นกามด้วยสิโอ้ยทำไมคดีสองคดีเนี้ยเป็นเด็กสาวหน้าตาสะสวยกันทั้งนั้นเลยที่เป็นผู้ต้องสงสัยกันนะเดี๋ยวข้าจะไปสอบปากคำแทนท่านเปาเดี๋ยวรับเอกสารคดีแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าทำไมคราวนี้ถึงมีผู้ต้องหาถึง2คนแล้วก็เป็นผู้หญิงทั้งคู่ซะด้วยและจะมีหลักฐานอะไรที่จะไขคดีทั้งสองคดีนี้กันบ้างแม้ว่าสองคดีนี้จะไม่เกี่ยวข้องกันนะเดี๋ยวข้าจะเดินทางเพื่อไปสอบปากคำเดี๋ยวนี้เลยอ่ะท่านเปาไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวข้ารับผิดชอบเอง
ยังไงก็ฝากท่านมือปราบด้วยก็แล้วกันนะเสี่ยวไปไปฝากแทนข้าด้วย
ได้เลยท่านเปาเดี๋ยวข้าจะไปหาแม่นางคนแรกก่อนนะในคดีแรกเลย คดีนี้เป็นคดีฆ่ายกครัวเรือนเลยอ่ะ ถ้าคนร้ายเป็นเจ้าจริงนี่ก็โหดเหี้ยมใช้ได้เลยนะได้ข่าวว่าเจ้าอายุแค่19ใช่ไหมแม่นางและเป็นมายังไงทำไมเจ้าถึงมาเกี่ยวข้องกับคดีแบบนี้ได้ล่ะ
สามีของข้าและคนในครอบครัวถูกฆ่าตายโดยใครสักคน ข้าจะร่วมมือในการสืบคดีอย่างเต็มที่หวังว่ายอดฝีมือจะให้ความยุติธรรมแก่พวกเราในเร็ววัน
แต่ว่าเจ้าเป็นคนลอบวางยาคนในตระกูลลิ่ววันร่วมหอไม่ใช่หรือไงอ่ะต่อมาเจ้าก็ปิดชีพคุณชายลิ่วสามีตัวเองด้วยการให้เขากินยาพิษเข้าไปไม่ใช่เหรอ
ข้าจะฆาตกรรมพวกเขาทำไมในเมื่อครอบครัวของสามีข้าก็เป็นที่พึ่งพิงชีวิตให้กับข้าที่ข้าเหลืออยู่นะ
ก็เจ้ากับตระกูลลิ่วเมื่ออดีตอ่ะมีปัญหากันมาก่อนใช่ไหมอ่ะการเกี่ยวดองกับคุณชายลิ่วก็เป็นแผนการเจ้าไม่ใช่เหรอ
ข้ากับท่านริ้วต่างก็รักใคร่ชอบพอกันจะตายท่านมีหลักฐานอะไรพูดเช่นนี้ได้
หลักฐานมี3อย่างนะก็คือห่อยาเปล่าห่อยาจำนวนมากในบ้านของลิมงวยกอนะแล้วก็มีใบสั่งยาพิษด้วย ที่บอกว่าสั่งตัวยาเดียวกับยาพิษที่ใช้สังหารตระกูลลิ่วหลักฐานนี้ก็ชัดทีเดียวห่อยาเปล่าอ่ะ อีกหลักฐานชิ้นหนึ่งนะก็คือ ป้ายคาดเอวนะที่บอกว่าเป็นป้ายคาดเอวของตระกูลลิ่วพบในลิ้นชักของบ้านลิมงวยกอนะหลักฐานชิ้นที่3ก็คือขวดยาเปล่าเป็นยาพิษที่ใช้แล้วถูกทิ้งเอาไว้ในห้องหอนะ ยาพิษนี่ก็น่าสงสัยแต่ว่าก็บอกไม่ได้ว่าเป็นของใครนะที่เป็นขวดๆส่วนป้ายคาดเอวที่พบในลิ้นชักของแม่นางนี่ข้าก็บอกไม่ได้ว่านางเป็นคนฆ่าหรือเปล่าแต่หลักฐานที่ชัดเจนเลยก็คือห่อยาเปล่าที่เจ้ามีอยู่เป็นยาพิษนั่นเองอ่ะที่ใช้วางแผนสังหารครอบครัวนี้นะสิครอบครัวตระกูลลิ่วอ่ะ นี่หลักฐานนี่แหละห่อยาเปล่าอ่ะ
สุขภาพของแม่สามีข้าไม่ค่อยแข็งแรงนักข้าก็เลยซื้อยาพวกนี้มาเพื่อบำรุงร่างกายให้กับท่านเท่านั้นเอง
เหมือนว่าเจ้าจะยอมรับว่ายานี้เป็นของเจ้านะภายในมีใบสั่งยาด้วยที่เขียนว่าเป็นยาพิษและยาถอนพิษอ่ะยาพวกนั้นเหมือนกับยาพิษที่เจ้านำมาวางตระกูลลิ่วเลยนี่นะ และยาถอนพิษเนี้ยยังนำมาถอนพิษให้กับคุณชายลิ่วได้สินะ ข้าไปถามพ่อค้าร้านยามาแล้วอะหากซื้อยาบำรุงร่างกายไม่จำเป็นต้องซื้อยามากขนาดนั้น และยาพวกนี้มีสรรพคุณบำรุงร่างกายหรือเปล่าก็ดูเหมือนจะไม่มีนะ เห็นตามตาว่าจงใจเป็นการฆาตกรรมตระกูลลิ่ว หลักฐานมัดตัวเช่นนี้เจ้ายอมสารภาพผิดซะเถอะแม่นาง
แม่ของข้าเป็นสาวใช้ของท่านลิ่วให้กำเนิดข้าและน้องชาย พอท่านลิ่วไม่อยู่แล้วนายหญิงลิ่วก็กล่าวหาว่าพวกข้าสารพัดและขับไล่พวกข้าออกจากบ้านหลังนั้นมา ต่อมาข้าและน้องชายก็ล้มป่วยเพราะว่าไม่มีเงินไปซื้อยารักษาจึงไปขอความช่วยเหลือจากตระกูลลิ่วหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือทว่าพวกเขากลับกล่าวหาว่าแม่ข้าเสียสติ แล้วก็ตีโบยนางจนตายเลยสิ ไม่นานนักน้องชายข้าก็จากไป น้องของข้ายังเล็กอยู่เลยเพิ่งได้เข้าเรียน ยังเขียนอ่านยังไม่เป็นแท้ๆตระกูลลิ่วส่งพวกข้าไปลงนรกแต่ตัวเองกลับยังมีความสุข ใช้ชีวิตอันแสนสุขได้ ข้าต้องทวงคืนสิ่งที่เป็นของแม่และน้องข้ากลับคืนมา ข้าก็เลยล้างแค้นกว่าจะกลับมาที่บ้านตระกูลลิ่วมันไม่ง่ายแต่ใครจะไปรู้ว่าคุณชายลิ่วช่างโง่เขลา เขาคอยดูแลเอาใจใส่ข้าอย่างดีดูก็รู้ว่าข้ามีความเครียดแค้นหมายจะเอาชีวิตแม่ของเขาช่างน่าขำซะจริง เขาวางยาพิษลงในเหล้า คอยย้ำเขาแล้วว่าอย่ากินเหล้านั่นแต่ว่าเขาไม่สนใจฟังแถมยังทำให้ข้าต้องเปลืองยาถอนพิษไปอีกเขาช่างโง่เขลาเบาปัญญาซะจริงๆแต่ความแค้นครั้งนี้ได้ชำระแล้ว ใจข้าก็เป็นสุขแล้วส่วนคุณชายลิ่วก็ขออย่าได้เครียดแค้นต่อกันเลย
เสียใจด้วยแม่นางเจ้าถูกติดคุกแล้วล่ะตอนนี้ท่านเปาข้าจับแม่นางเรียบร้อยแล้ว อะไรกันคราวนี้แม่นางวางยาครอบครัวสามีของตัวเองสุดท้ายก็ต้องพบกับโศกนาฏกรรมอันน่าเศร้าใจ และมาดูคดีต่อไปดีกว่าคราวนี้ไม่รอช้าแล้วข้าจะไปอย่างเร็วเลยนะท่านเปาโยนเอกสารมาเลยเดี๋ยวข้าไปสืบคดีเดี๋ยวนี้แหละตอนนี้ข้าเป็นนักสืบที่เก่งมากของเมืองใครก็รู้ชื่อเสียงเรียงนามของข้า วิแม่นางคราวนี้เป็นคณิกาหรือว่าเป็นหญิงค้าประเวณีอีกแล้วนะในหอโคมเขียวอ่ะโหนางแต่งตัวสวยเซ็กซี่มากทีเดียวเลยอ่ะและนางยังเด็กอยู่เลยอายุแค่16นางก็ใช่คนร้ายตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นแค่เหยื่อที่เป็นแพะรับบาป นี่แม่นางยอมบอกมาซะดีๆว่าแม่นางเกี่ยวข้องอะไร กับการตายของคนค้าม้าในครั้งนี้
ใต้เท้าตัวข้าขอบังอาจถามว่าใต้เท้าทำไมถึงคิดว่าข้าทำผิดอะไรขนาดนั้นข้าไม่ได้ทำเลยนะเจ้าคะ
ยูอิงเจ้าอะฆ่าพ่อค้าม้าตังต่งอะเจ้ายอมรับผิดซะดีๆเหอะ
โอ้ยข้าไม่ได้เป็นคนทำแบบนั้นเลยนะคะใครพูดกันข้าจะไปฆ่าท่านตังทำไมล่ะฮือข้าถูกใส่ร้าย
ก็ต่างตรงอ่ะจะนำเส้นทางการเคลื่อนพลทหารม้าไปให้ใครทำไมเจ้ารู้แล้วถึงฆ่าเขาอ่ะ หากจะพูดความจริงทั้งหมดออกมาข้านั้นก็จะยอมให้โอกาสเจ้าอีกสักครั้งแม่นาง
ข้าน้อยไม่เข้าใจว่าท่านใต้เท้าพูดเรื่องอะไรอ่ะ
แต่ข้ามีหลักฐานนะ อันแรกก็คือเข็มเงินด้ามทองกระเป๋าฝังเข็มอยู่ใต้หมอนของยูอิง ซึ่งเข็มในกระเป๋านั้นน่ะ หายไปตั้งเล่มหนึ่งด้วย แล้วก็พบบาดแผลสาหัส ซึ่งเป็นบาดแผลที่เข็มฝังลึกเข้าไปกลางศีรษะของผู้ตาย หลักฐานอีกชิ้นหนึ่งนะก็คือจดหมายหนึ่งฉบับจดหมายเนี่ยปิดผนึกระบุเส้นทางการเคลื่อนพลที่ไม่มีคนรู้ และต่างตรงเนี่ยก็ทำเครื่องหมายไว้ตลอดเส้นทาง เอ๊ะหลักฐานมันคลุมเครือทั้งหมดเลยอ่ะแต่ว่า ถ้าจะเป็นรอยเลือดกับจดหมายมันก็ยังไม่ชัดนะ แต่ข้าก็ไม่แน่ใจอ่ะอาจจะเป็นเข็มหรือเปล่านะเข็มนี่ละมั้งอาวุธสังหารน่ะ เนี่ยคือห่อเข็มที่ใช้ฝังเข็มสินะ ต่างตรงมาหาเจ้าทุกวันเพื่อให้เจ้านวดและฝังเข็มที่หอคณิกาข้าพูดถูกหรือไม่
เรื่องนั้นก็เป็นความจริงเหรอท่านใต้เท้า
คนชันสูตรพบศพบอกว่า เข็มปลายเงินสีทองอันเนี้ยนะ ปักที่จุดป่ายฮุยซึ่งเป็นบริเวณกลางศีรษะของต่างตรงบังเอิญจังเลยที่เข็มเนี้ยเจ้าทำหายไปหนึ่งเล่มพอดีนี่ใช่อาวุธสังหารหรือเปล่าเนี่ย
บางทีคนร้ายอาจจะขโมยเข็มของข้าไปก็ได้แล้วก็ลอบฆ่าท่านต่าง ข้าน้อยโดนใส่ร้ายเจ้าค่ะ
นี่จดหมายของต่างตรงกล่าวว่าระหว่างเส้นทางตีนเขาพบหมู่บ้านแห่งหนึ่ง สามารถทำลายหมู่บ้านเพื่อให้แผนสำเร็จลุล่วงได้เนี่ยเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เจ้าลงมือฆ่าเขาอ่ะ ข้าเป็นคนไปสอบถามแม่เล้ามาแล้วว่าแม่นางยูอิงเนี่ยเติบโตมาจากหมู่บ้านแห่งนั้น
โอ้โอ
หลักฐานมาตัวเช่นนี้เจ้ายังไม่ยอมรับผิดอีกเหรอ
จดหมายฉบับนี้ของต่างตง จะต้องส่งไปให้ซีเซียตอนนั้นข้าน่ะ ตอนที่ เขาหลับข้าได้ยินเขาพูดภาษาของคนซีเซียที่นั่นน่ะจึงคิดว่าเขาต้องเป็นพวกซีเซียแน่ๆเลย ตอนข้าอายุ8 ขวบข้าถูกขายให้กับแม่เล้าแต่ว่าพี่ชายของข้ายังหาวิธีไถ่ตัวข้าออกมาบนโลกนี้ก็มีเพียงแต่พี่ชายนั่นแหละที่ดูแลเอาใจใส่ข้าจริงๆ เมื่อวานก็เห็นจดหมายที่โดยบังเอิญข้าจึงคิดว่าพวกทหารซีเซียผ่านมาตรงนั้นพี่ชายของข้าจะรอดชีวิตหรือไม่ถ้าหมู่บ้านถูกทำลาย นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการไม่ให้ใครรู้ข้อมูลในจดหมาย ก็คือการฆ่าต่างตรงนั่นแหละใต้เท้าหากจะนำตัวข้าไปลงโทษข้าก็ยอมรับผิดแต่โดยดี
ชีวิตแลกด้วยชีวิตแม้กฎหมายจะไม่สนใจเรื่องความรู้สึกนึกคิดแต่ข้าจะพยายามช่วยเจ้าให้ได้รับความยุติธรรมอีกแรงหนึ่ง
ต้องขอบพระคุณใต้เท้าอย่างมาก
อย่างไรก็ตามคนร้ายก็ถูกจับแล้วนะท่านเปา เรียบร้อยไปแล้วล่ะ3 คดีแรกอ่ะ ขอบคุณมากนะมือปราบยังไงยังมีอีก2 คดีต้องทำไหวไหมล่ะ เฮ้ยไม่ไหวก็ต้องไหวนะมาเลยสิ2 คดีเป็นผู้ต้องสงสัยที่เป็นชายใช่ไหมเดี๋ยวข้าจะไปดูนะว่าเป็นคดีเกี่ยวกับอะไรกันแน่
เฮ้ยท่านไต่เท้านี่ข้าทำผิดอะไรกันอย่างนั้นเหรอ
ก็เจ้านะฆ่าลิ่วจุงใช่ไหมล่ะ
ข้าบริสุทธิ์นะไต่เท้าข้าน้อยไม่รู้จักกับคนแซ่ลิ่วผู้นี้จะไปฆ่าเขาทำไมกัน
ก็เพราะเจ้าคิดว่าลิ่วจุงเป็นชู้กับภรรยาของเจ้าใช่ไหมอะ
แต่เท้าไม่มีหลักฐานข้าน้อยบริสุทธิ์
ข้ามีนะหลักฐานในหลักฐาน3อย่างเลยร่มกระดาษน้ำมัน1คันร่มที่ภรรยาของท่านช่างคนนี้นะให้กับท่านลิ่วเอาไว้ ซึ่งก็สลักคำว่าชังเอาไว้ด้วยอ่ะ เป็นไปได้ว่าเป็นความแค้นนะแล้วก็พบร่มคันนี้วางอยู่หน้าบ้านนี่นะแสดงถึงความเกลียดชังระหว่างท่านชังตัวกุ่ยกับท่านลิ่วจุงนะ ต่อมาคือคำให้การตระกูลเผิงคำให้การของตระกูลเผิงบอกว่าเมื่อวานมีชายหนุ่มมาหลบฝนอยู่ที่หน้าบ้านตอนฟ้ากำลังครึ้มเลยแล้วก็เขาเนี่ยก็ให้ได้ยืมร่มกลับบ้านไปแล้วก็คนคนนั้นน่ะก็รีบเดินกลับบ้านไปนะนี่ก็น่าจะเป็นท่านชังตัวกุ่ยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะจากคำให้การของตระกูลเผิง ต่อมาคำให้การของเพื่อนบ้านบอกว่าก่อนเนี่ยเขาเห็นท่านช่างตัวกุ่ยเนี่ยรีบกลับเข้าบ้านท่าทางกระวนกระวายมาก หลักฐานเนี่ยคลุมเครือทั้งนั้นเลยอะดิจะบอกไม่ได้ว่าเขาเนี่ยฆ่าผู้ชายที่สงสัยว่าเป็นชู้กับภรรยาของตัวเองหรือเปล่านะหลักฐานคำให้การของเพื่อนบ้านเนี่ยข้าว่าก็ไม่ชัดเท่าไหร่ที่บอกว่าเขาเนี่ยกลับมาบ้านอย่างกระวนกระวาย จะบอกว่าคำให้การของตระกูลเผิงนี่ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ที่บอกว่าให้ยืมร่มไปตอนฝนตกนะตอนนี้ก็ฝนตกอยู่ซะด้วยนะ แต่ว่าร่มกระดาษที่เขียนคำว่าชังเนี่ยก็อาจจะบอกได้ว่ามีความแค้นต่อกันอยู่ข้าก็เลยเลือกร่มกระดาษนี้ก็แล้วกัน ใช่หรือเปล่าล่ะร่มกระดาษนี้ใช่ไหม ที่จะเป็นหลักฐานบอกได้ว่าท่านกับ ท่านลิ่วเนี่ยโกรธแค้นถึงกับต้องฆ่าแกงกันเนี่ย ก็วันนั้นภรรยาเจ้าให้ลิ่วจุงยืมร่มไปใช่ไหมคนที่ให้ยืมร่มไปนั้นหลังจากเจ้าฆ่าลิ่วจุงแล้วเนี่ยก็เขียนคำว่าชังบนร่มกระดาษคนร้ายน่าจะนำร่มนี้กลับมา ที่บ้าน แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับภรรยาของเจ้าโดยตรงเลยก็คือต้องเป็นชู้นั่นเอง ภรรยาเจ้ายืนยันว่าร่มคันนี้เป็นร่มที่ลิ่วจุงยืมไปจริงๆนะแล้วเจ้าจะอธิบายยังไงว่าทำไมร่มคันนี้ถึงพบในบ้านของเจ้าได้ล่ะ
ก็วันนั้นนะข้าน้อยได้ยินข่าวลือแล้วก็รีบกลับบ้านไปจับชู้ไม่คิดเลยว่าฝนจะตกหนักมาก ก็เลยหลบฝนอยู่ที่วัดกวงตีนะ และในตอนนั้นเองข้าก็มีเด็กหนุ่มเข้ามาหลบฝนด้วยพอดีข้าก็เห็นว่าบนร่มมีคำว่าชังจึงรู้ว่าร่มกระดาษนั้นเป็นร่มกระดาษน้ำมันของหลานข้า
เจ้าก็เลยคิดว่าลิ่วจุงเป็นชู้กับภรรยาของเจ้าสินะ
ก็ครับข้าก็เลยอาศัยจังหวะที่เขาไประวังนะข้าก็ใช้หินทุบหัวเขาจากด้านหลังจนตายตอนกำลังจะหนีแล้วก็หยิบร่มคันนั้นมาด้วย พอกลับมาที่บ้านถึงรู้ว่าเจ้าเด็กหนุ่มคนนั้นมันก็แค่มาหลบฝนที่บ้านข้าเท่านั้นเอง ชีวิตจะต้องแลกด้วยชีวิตข้าสมควรได้รับโทษแล้ว
ผู้ต้องสงสัยครั้งนี้มีความหึงหวงสุดท้ายก็ฆ่าคน เจ้าจับเขาเข้าคุกซะนะ ท่านเปาสุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ต้องเข้าคุกไปอีกหนึ่ง เป็นปัญหาเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวสามีภรรยาทั้งนั้นเลยและอีกคดีสุดท้ายของในวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวไปสอบปากคำผู้ต้องสงสัยกันเลยดีกว่านะทุกคน คดีนี้ผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ชายอายุ52ปีนะ เป็นเศรษฐีในเมืองด้วยอ่ะ เขาชื่อว่าลู่ตงนะ กล่าวหาว่าพยายามแย่งตำแหน่งเจ้าเมืองโดยช่วยเหลือผู้ประสบภัย แต่ว่าแท้จริงแล้วเขาพยายามปลุกระดมชาวบ้านให้ไม่พอใจเจ้าเมืองคนปัจจุบัน เกิดเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ในเมืองผู้คนต่างขอความช่วยเหลือ เศรษฐีลู่ตงเนื่องจากความช่วยเหลือไม่ครอบคลุม ชาวบ้านจึงไม่พอใจแล้วก็ก่อความวุ่นวายขึ้นนะ นี่ท่านตกลงเกิดอะไรขึ้นล่ะ คดีนี้เจ้ามีอะไรจะพูดไหม
ท่านยอดฝีมือ ผู้เยี่ยมยุทธมาหาข้ามีเรื่องอะไรเลย
เบื้องหน้าเจ้าช่วยเหลือผู้คนทุกข์ยากนะ แต่ความจริงแล้ว เจ้าแอบปลุกระดมคนเหล่านั้นก่อกบฏก็ยังข่มขู่เจ้าหน้าที่แล้วก็นักปราชญ์ใช่ไหม
ช่างเป็นคำพูดที่ไม่มีมูลเสียจริง ถึงข้าจะเป็นพ่อค้า แต่ก็ห่วงใยบรรดาผู้คนในเมืองด้วยใจจริง ทำไมข้าจะต้องทำเรื่องเช่นนั้นด้วย
นี่ท่านรู้ตรงเพราะว่าท่านนะไม่รู้จักพอในสิ่งที่ตนเองมีไง
ท่านหมายความว่ายังไง
ก็เจ้าเป็นพ่อค้าก็แล้วเป็นเศรษฐีก็แล้วยังไม่พอท่านอยากจะมีอำนาจมากขึ้นก็เลยคิดจะเป็นเจ้าเมืองใช่ไหม
ถ้ายอดฝีมือจะพูดแบบนั้นก็ต้องรับผิดชอบกับคำพูดตนเองด้วยไหนละหลักฐานที่จะจับข้านะ
หลักฐานก็มี3ชิ้นอีกแล้วนะ ดูเหมือนว่าจะหาหลักฐาน3ชิ้นได้ตลอดเลยนะ1ก็คือตราประจำตระกูล พบตราสัญลักษณ์ของตระกูลลู่บนศพของแกนนำ2สมุดบัญชี รายการใช้จ่ายของตระกูลลู่ตงนะ ระบุอย่างชัดเจนเลยว่าเขาได้ให้เงินก้อนใหญ่กับแกนนำก่อความวุ่นวาย และผู้ประสบภัยที่ได้รับความช่วยเหลือคือคนที่เขาจ้างมานั่นเองเป็นหน้าม้า จัดละครจัดฉากชัดๆเลย หลักฐานที่3นั่นก็คือจดหมายข่มขู่ เจ้าหน้าที่และนักปราชญ์หลายคนในเมืองได้รับจดหมายข่มขู่จากลู่ตงว่าจะฆ่าล้างตระกูลหากไม่ช่วยเหลือและดันให้เขาเป็นเจ้าเมือง โหทุกอย่างนี่ใช้จับเจ้าได้หมดทั้งนั้นเลยนะเนี่ย แต่ข้าต้องเลือกอันเดียวเท่านั้นหลักฐานในการใช้จับเจ้า ข้าตัดสินใจเลือกสมุดบัญชีนี่ก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันระบุหลักฐานได้ดีที่สุด ว่าเจ้าเนี่ยจ้างคนมาแล้วก็จัดละครจัดฉากเป็นบัญชีรายรับจ่ายของตระกูลเจ้าและบอกละเอียดถึงการใช้จ่ายของท่านด้วยนะ ท่านไม่ได้ทำเพื่อช่วยผู้ประสบภัยแต่คนพวกนั้นน่ะ ก็แค่เป็นคนที่จ้างมาเป็นผู้ประสบภัย และท่านก็แหกตาคนอื่นใช่ไหม จากการสืบสวนของข้าทำให้รู้ว่าท่านข่มขู่ขุนนางทำให้พวกขุนนางไม่กล้าเข้าไปช่วยทำให้คนตกทุกข์จริงๆเนี่ยเขาต้องได้รับความเดือดร้อนนะ ท่านว่าจ้างให้แกนนำไปปลุกระดมผู้ประสบภัยให้หลงเชื่อด้านดีของท่าน จะได้ช่วยสนับสนุนท่านเพื่อได้ครองตำแหน่งเจ้าเมือง
ข้าทำงานด้วยความซื่อสัตย์ยิ่งเป็นเรื่องเงินยิ่งสำคัญไม่อยากให้ผิดพลาดจึงได้บันทึกรายละเอียดเอาไว้ แต่กลับกลายเป็นการขุดหลุมฝังตัวเองซะแทนไปแล้วข้าอยากเป็นเจ้าเมืองข้าก็เลย ลงมือทำทุกอย่างเอง ดูก็รู้ว่าเจ้าพวกนั้นต้องประจบสอพอข้าขนาดไหน แต่ก็มีบางที่ไม่ให้ข้ายอมทำตามอำเภอใจ บางครั้งเงินก็ช่วยไม่ได้ข้าถึงได้รู้ว่าการมีอำนาจ ด้วยเนี่ยจะช่วยให้พวกเขายอมสยบเชื่อฟังข้ากันทุกคน ดังนั้นข้าจึงเริ่มซื้อใจคนด้วยการเชิญบัณฑิตทั่วสารทิศมาเป็นที่ปรึกษาให้กับข้าจริงๆต้องเรียกว่าข่มขู่ซะมากกว่า ข้ายังจ้างคนไปขโมยตาอาญาสิทธิ์ในเมือง ซึ่งก็ทำไม่สำเร็จ และการก่อกบฏครั้งนี้ข้าก็เป็นคนทำเองละ เป็นไงล่ะทำเองทุกอย่าง ข้อเสนอดีเช่นนี้ใครจะไม่ปรารถนา ก็คนมันโลภอยากได้เองไม่ใช่หรอข้าทำนู่นทำนี่หน่อยนึงก็ได้กำไรตั้งมากมาย ถ้าเป็นคนดีจะมาช่วยข้าทำไมอ่ะข้าก็ปล่อยของดีๆ ที่อยู่เพียงเอื้อมมือเช่นนั้นไปไม่ได้เช่นกัน ข้าก็เหมาะสมแล้วไม่ใช่เหรอกับการเป็นเจ้าเมืองอะ
ผิดเลยเจ้าเมืองไม่คดโกงอะไรขนาดนี้แล้วก็ไม่ซื้อคนอื่นแล้วก็ติดสินบนคนอื่นขนาดนี้หรอกนะ เอาล่ะ ต้องจับอีกคนไปแล้วที่เป็นผู้ต้องหาในคราวนี้ท่านเปา ข้าเหนื่อยจริงๆเลยทำไมคดีเยอะขนาดนี้หมดแล้วใช่ไหมเนี่ยคดีเมืองหลวงอ่ะท่านเปา
คดีเมืองหลวงหมดแล้วต่อไปยังมีคดีราชสำนักและคดีไขปริศนาซึ่งจะเป็นคดียาวมากๆยังไงเจ้าก็ช่วยมาสืบสวนคราวหน้าด้วยนะ
โหได้ข่าวว่ามีคดีไขปริศนาที่ยากมาก ที่จะต้องไปสืบสวนสถานที่แบบตอนที่ข้าทำคดีไอ้คฤหาสน์สยองขวัญนั่นอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วว่าครั้งหน้าเป็นคดีไขปริศนาเกี่ยวกับเรื่อง มีคนตายแล้วตั้ง10 ปีแต่มีคนพบเห็นเขาอยู่ในเมืองด้วยอ่ะ แถมเขายังดูหนุ่มกว่าเดิมอีก ไม่รู้เป็นยังไงยังไงก็ฝากท่านสืบสวนในคราวหน้าด้วยละกัน
ท่านเปานี่โยนคดียากๆมาให้ข้าตลอดเลย ได้เดี๋ยวไว้เจอกันที่ศาลไคฟงครั้งหน้าก็แล้วกันนะ